เสียงเขาเบาเป็นจากแค่ไม่ใครกันเล่ากำลังจะไปเสียงลมหายใจสุดท้ายในหัวใจเตือนให้รู้ว่าไม่มีใครอยู่ตลอดไป
สี่คนหามภาระใจคือธาตุดินน้ำลมและไฟเนื้อน้ำมันสะใช้ของใคร เพียงชั่วคราวก่อนสลายไป สามคนแห่คือไตรลักษณ์อนิจจังทุกขังและอนัตตา ชีวิตหมุนเวียนไร้พรมแดนเกิดและดับตามเวลา
หนึ่งคนนั่งแค่คือจิตในใจสะสมกรรมดีกรรมร้ายไว้ภายในสองคนพาไปเมื่อจิตจะตายคือบุญและบาปที่เราทำไว้ตลอดทาง
เมื่อร่างล้มลงไร้แรงจิตยังแรงการกระทำ จะเบาหรือหนักไม่อาจพรางเพราะผลกรรมคือเส้นทาง ย่าร่างกายแค่ยืมข้าวทั้งสี่ก็คืนไป แต่จิตยังไปต่อขึ้นอยู่กับสิ่งที่ใจเราทำไว้ ตาหูจมูกลิ้นกายใจเป็นประตูทั้งหกอย่าเผลอให้หลอกเดินลงในโลกที่ลวงตาไป
ไตรลักษณ์นั้นคอยเตือนใจไม่มีสิ่งใดอยู่ตลอดไปจงมันสร้างบุญในหัวใจเพราะสุดท้ายนั่นคือไฟฉาย
ดินทับดิน ลมคืนฟ้า ไฟดับลม น้ำไหลหา
แต่จิตยังเดินไปตามทาง เส้นทางกรรมที่เราสร้าง หนึ่งคนนั่งแค่คือจิตในใจสะสมกรรมดีกรรมร้ายไว้ภายในสองคนพาไปเมื่อจิตจะตายคือบุญและบาปที่เราทำไว้ตลอดทาง
หนึ่งคนนั่งแคร่คือจิตในใจ สะสมกรรมดีกรรมร้ายไว้ภายในสองคนพาไปเมื่อจิตจะตาย
คือบุญและบาปที่เราทำไว้ตลอดทาง
เมื่อร่างลงไว้ในร่างเงียบงันอาจคือเสียงเตือนจากทางนิรันดร์อย่ารอให้ถึงวันสุดท้ายจงใช้วันนี้สร้างทางสว่าง